อีกสักคลิปหนึ่งก่อนกลับบ้าน
<laughs>
เป็นไงบ้างสายัญ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ว้าเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยนะ
ไปนั่งเราอดข้าวยันทุกวัน
<laughs> ไม่ไปกินข้าวอีกเหรอ
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปดูรถหน่อยแผนต่อไปจะทำไง
ต่อไป ต้องรื้อก่อนนะ
แผนต่อไปจะทำยังไงครับผม ตอนนี้ได้มาแล้วครับผมช่วงล่าง คิดว่าไงโอเคไหม
ครับ โอเคครับราคาแค่นี้
เท่าไหร่นะ
แสนกว่า
แสนกว่าแสนกว่าแสนกว่าเท่าไหร่
<laughs>
แสนห้าไหม
แสนสอง
แสนสอง
ครับ
โอ้โหแสนสอง
โอ้ไม่ใช่แสนสอง
หื
แสนแสนสามห้า
แสนสามห้า
ครับ
อ๋อเขาตั้งไว้เท่าไหร่
ก็ตั้งเท่านี่แหละเท่านั้นแหละ
อ๋อ เขาตั้งไว้ได้ต่อใช่ไหมหรือตั้ง
ครับก็ตั้งประมาณนี้แหละ
อืม
ก็ต่อได้
อืม โอ้โห เอา ช่วงล่างคือตัดเอาไปทำรถอัดฟางแน่นอน
ครับผม
แล้วก็ท่อนบนล่ะ
ท่อนบนก็ถ้าชิ้นไหนพอใช้ได้ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวถอดขายเลย
อ่าชิ้นไหนใช้ได้ก็จะชำแหละออกใช่ไหม
ครับนี่ครับ
แล้วก็ คือคงไม่ได้ทำเป็นรถเกี่ยวใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ทำหรอกเนาะไอตัวตัวนี้
ไม่ได้ทำแล้ว
แต่ว่าชิ้นส่วนตัวไหนที่มันมันเอาไว้เป็นอะไรหรือว่าอะไร ก็จะ แยกนะครับแยกขายแยกขายนะ
เดี๋ยวขาย
พวกชุดพวกมูเล่พวกอะไรก็ยังใช้ได้เนาะลูกเตะลูกอะไร อ่า
<laughs>
ส่วนเหล็กก็จะเป็นเศษเหล็กขายช่างกิโล <laughs>
เรียกว่าเจ็ดตันกว่าแล้ว
เจ็ดตันกว่า
ครับ
ก็คือเราก็คือสรุปก็ได้ตามตามวัตถุประสงค์ของเราแล้วแหละ
ครบหมดแล้ว
ก็ได้ช่วงล่างแล้วก็ ปั๊มตัวเดินมอเตอร์ อ่าเอามามาแนะนำหน่อยว่าตัวนี้มันเป็นช่วงล่างอะไรนะ
สวิงสองร้อยครับ
สวิงสองร้อย
ครับสวิงเอลแมคโคร
อ๋อมันเป็นมันเป็นสวิงใช่ไหม
ครับสวิง
ไม่ใช่ตัวเดิน
ไม่ไม่
ใช่ไหม
ไม่ครับสวิง
อ๋อพี่ก็ถึงว่าพี่ไม่เคยเห็น
สวิง
มันเป็นตัวตัวสวิงของของเอวมันใช่ไหม
ครับ คุยวะไปเลย
อ๋อสวิงของเอวแมคโครของสองร้อย
ครับผมสองร้อย
อ๋อสวิงมันมาทำเป็นตัวเดินได้ด้วยเหรอ
ครับเอวมันอ่ะหมุนไปหมุนมานะ
อืม เออ
มันก็เฟืองมันใหญ่แต่ว่ามันแค่จำกัดพื้นที่เฉยๆมันไม่ได้หนัก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ แล้วก็ปั๊มตัวเดินก็เป็นของ อีตัน
อีตัน
เออ อีตันยี่สิบสองบอก
ครับยี่สิบสอง
อีตัน
ข้างบนก็อีตันยี่สิบสอง
ส่วนปั๊มก็อีตัน ปั๊มนี่ก็ โอ้
อีตันอีตัน
ปั๊มอีตันนี่แพงกันนะ ตัน แต่จะเป็นปั๊มแยกเนาะ
ครับ
ปั๊มแยก อ้าวได้มาแล้วอันนี้มอเตอร์อะไรเนี่ยมอเตอร์คอบ่
ยกคอครับ
มอเตอร์คอปั๊มคอ
ปั๊มคอ
อืม ก็รื้อเลย รื้อช่วงล่างเลยครับ นี่ก็
ให้สั่นขากันขาสั่นครับ
ขาสั่นเยอะ
<laughs> เดินก็ไม่ไหวเกร็ง
ตื่นเต้นหรือเปล่า
หิวข้าวด้วยแหละ
เฮ้ยไม่ได้กินข้าวเปล่า
ไม่ได้แก้ด้วยยี่
อ๋อเอ๊ะต้องฉลองบ้างเนี่ย อืม นี่ครับ
แต่ไม่ค่อยเห็นนะ เตอร์สีปั๊บ
เออผมไม่เคยเห็นผมยังงงอยู่เลยเอ๊ะเป็น
มัน ครับแต่มันว่ามันจะโพดขาอยู่บางมันก็โพดขา
อ๋อเป็น
โพดขาทั้งคันก็อยู่ประมาณนัก
เป็นชุดของมอเตอร์สวิง
แสนห้าแสน
ของรถแมคโครสองร้อยอืม
เนี่ยติดใจใบแท็กเฉยๆเลยไม่ได้
ใช่ไหม ใบแท็กเขานี่ใหม่เลยแหละโอ้
<laughs> ใบสองข้างเลยนะ
วิ่งเลยเงาวับเลยครับถ้าวิ่งนี่ ใบแท็กเต็มเลยนั่นน่ะ
ครับ
ให้มาเต็มเลย รถนี่ดี
มันเป็นสายน้ำมันอะไรนะ
อืม
เป็นลมเฉยๆพี่นั้นสายลม
อืมอืม
ครับต้องอุด
อ๋อแล้ว เขาว่าวิ่งดีไหมถ้าถ้าตัวนี้
เขาว่าวิ่งดีพี่
อืม
วิ่งดี
นี่ครับ ส่วนที่ส่วนที่เอาจะเอาเอาไปใช้กับรถอัดฟางเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับมีอะไรบ้างก็ พวกช่วงล่างก็ทั้งหมดเลยแล้วก็กระบอกไฮดรอลิก
อืม อืม
ครับแล้วก็หม้อออย
ออยด้วย
ครับ
อืมทางน้ำมันทางไฮดรอลิกด้วยใช่ไหม
น้ำมันถังไฮดรอลิก ใหญ่ไปมากเลยทำหลัง
เออ ฮะ ใช่มันมันจะใหญ่ไปเนาะ
น่าจะเอาถังนี้ ครับ
เออ พวก ไอ้กระบอกก็ยังใช้ได้เนาะ
ครับกระบอก
อืม
แล้วก็สวิตช์ไอ้ control
เออสวิตช์ control ยังอยู่
ครับผม
อืม อย่างคอก็ ตัวตัวนี้คอนี่ใช้ได้ไหมหรือว่าต้องทำใหม่
ชุดขานี่ครับชุดขา
ชุดชุดเอ่อโซ่
ครับชุดโซ่
คอนี่ขนาดนี้ได้ไหมเห็นขนาด
ขานี่นะมันเล็กไปพี่
เล็กไปเนาะ
ครับมันต้องเท่ากับเสมอไอ้ปากนั่นเลย
อืมอืมอืม
ครับ
อืมใช่ใช่
แต่งั้นต้องทำเกลียวมันจะเยอะ
เออ แต่โครงสร้างชุดตู้นี่เอาออกไหมหรือว่ายังเอา ตัด
เอาลงผมว่าน่าจะจะต้องตัดลง
ขึ้นใหม่เลยไหม
ครับ
ขึ้นใหม่เลย
เราจะเอาอะไรไปทำเอาอะไรข้างบนอะไร
อื
<laughs> เรียง
มแค่นี้แหละอะไรเนาะ
<laughs> อะไรนี่อาจจะได้
ไอ
มีได้แต่เอาเบาะนี่แหละมั้ง
เอาเบาะนี่ไหมเฮ้ยใช้เบาะซิ่งเลย เบาะซิ่งเลย
มีสวิตช์แตรด้วยนะ
มีแตรให้ไม่ใช่ให้แตรมาด้วยเหรอ
ให้มาด้วย
มีแตรให้อะไรมา มาเยอะอยู่ครับ
คุ้มแล้ว
อืม
มีดาวด้วยดาวนี้คือ
มีลูกฟักด้วย เอาใครสนใจ ชิ้นส่วนไหนก็ <laughs> กริ้งกลางกันมา สนใจชิ้นส่วนไหนก็โทรมาได้ครับผม
โซ่อยู่อยู่คือ
เอ่อ เกลียวเกอร์ก็ยังอยู่ ลูกฟักก็ยังอยู่
ขายทุกๆขายไม่แพง
ขายไม่แพงหรอกครับใครที่ตัวนี้มัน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 ขนาดเท่าไหร่เผื่อ เอฟ ซี อยากจะรู้ว่ามันมัน สองเมตรเท่าไหร่เผื่อก็
สองเมตร แปดสิบหรือสองเมตรห้าสิบประมาณ
เผื่อเอาเอาไปใส่รถเกี่ยวเขาเขาจะได้รู้ขนาด
เดี๋ยวผมไปหาตลับ
อืมลองเอาตลับเมตรวัดดูสิ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยววัดขนาดดู
ไอ้วัดนี่พี่วัดไอเกลียวเกลียว
เดี๋ยวมาดูว่าเกลียวเกอร์มันขนาดเท่าไหร่
โอ้สองเมตร ไม่พอดีขอบขอบเลทนี่ไหมขอบขอบนี่
กบกบเกลียวอ่ะ
สองเมตรเท่าไหร่
ยกยกขึ้นก็ได้พี่เดาๆยกขึ้นเอา
อ่ะ
สองเมตรเก้าสิบหก เก้าสิบห้า
ไม่ใช่มันสามเมตรกว่าปากเนี่ย
สามเมตรเลยนี่นะ
ปากสามเมตรเลยจ้ะนี่สามเมตรพอดีเลย
อู้
ปากสาม
รุ่นเก่ามันจะสามเมตรแหละเนาะ
โอ้นี่ขนาดนี่แค่นี้สามเมตรแล้วของผมจะขนาดไหน
อันนี้อันนี้อันนี้เราวัดเราวัดเกลียวดิ
ครับ
เออ
อ่ะลองวัดนี่ไหมล่ะพี่
ถ้าว่าปากมันก็สามเมตร
คือปากมันก็
สามแต่ว่ามันสามเมตรพอดีนะพี่ชาย
ก็สเปคสามเมตรแหละครับ
สามเมตร นี่นี่สามเมตรของผมก็ได้
สามเมตรยี่หรอ
เอาผมเกิดวัดไอ้นี่สามเมตรสามสิบเนาะ
เออ
ใหญ่ได้แล้ว
กว้าง
ว่า
เอาลูกฟักขายลูก เกลียวก็ขายครับ
ครับ
ชุดปากนี่ชุดปากสามเมตรนี่ตัดเลยครับ เหลือเหลือตู้ลูกนวด อืม แล้วก็ตู้อุ้มอุ้มยังสวยไหม
ก็พอดูได้
เลดครับเป็นเลด เป็นเลด
เกลียวสวยนานจริงนะ
อืม ตัวนี้ใช้ไหมนี่
ครับ
ใช้เปล่า
เดี๋ยวดูก่อนนะพี่
เอาใช้ไปถ้ามันประหยัดต้นทุนเราไม่ต้องทำใหม่
นั่น
ทางไฮดรอลิก อันนี้ทางไฮดรอลิกอันนั้นไฮดรอลิกคอใช่ไหม
ดูถังน้ำมันไปอยู่บนยอดนู่นพี่
ไหน
นู่นไม่ไปเติมยังไงวะนู่น
อ้าว
ปกติทางไฮดรอลิกจะอยู่นู่นเนาะ
ครับ
ถ้าช่วงเขาเป็นตัวใหม่อ่ะ
โอ้ยถังน้ำมันอยู่นู่นเลย
อันนี้ไว้ ไว้เติมเฉพาะอยู่บนเทรลเลอร์หรือเปล่า
อ๋อป้าพี่น้อง
เคยเห็นไหมไอ้เกษียณเครื่องบน
เคยเห็นอยู่ครับ
<laughs> รุ่นนั้นหรือเปล่า
นั่นแหละ รุ่นนั้นหรือเปล่า
ไม่หรอก
นี่เครื่องล่าง
เนี่ย
ถ้าเกิดถ้าเกิดรุ่นนั้นพวกนี้มันจะใหญ่พี่พวกเอฟมันจะใหญ่หมดเลยครับ
ไฮดรอลิกอยู่นี่ครับ ช่วงล่างเดี๋ยวตัด
ปกติมันเป็นตูดงอพี่
ยันเริ่มมันเริ่มวันไหนเริ่มตัดวันไหน
เริ่มแล้วพี่ เริ่มก็
พรุ่งนี้ก็เริ่มแล้ว
เมื่อรืน
ก็เริ่มถอดพวก
เมื่อรืนก็อาจจะทำได้เดี๋ยวรอเครื่องมาก่อน
สายพวกอะไรเนาะ พอเราเครื่องเหรอ
ฮ
เออเออีเออเออเออ
เครื่องมา
แม่เครื่องนี่ เราเครื่องมาครับนี่
พักให้ขายคาซันก่อน
ตันเหมือนกัน
นะ
เราได้กินข้าว
อืม โอ้โห ทุ่มเทมากเลยนะ
ทุ่มเทมากเลยไปเช้าครับ
ไปนั่งรอเลย
<laughs> เหรอโอ
ว่ากันไปนั่งรอเลย
ไม่จะออกไปกินก็กลัว
้
ตอนโทรโทรบอกพี่ปุ๊บโอ้จะไปแล้วเขาบอกออกมาแล้วออกมาแล้วเขา
รถมา
เออเออเออออกมา
แบบ
กลัวกลัวเขามารอไงเสีย
จากไหน
มาดูออกมาจากไหน
เวลารถ
เราก็เลย
อ๋อ
นั่งรออย่างนั้นแล้วพี่ก็ไปพอดีเลย
อืม โอ้
แต่เสียดายเพลาท้ายเครื่องไม่มีถ้ามีนี่จบเลย
อืม
เนาะ
ครับ
กับแท่นเครื่อง
นั่น
โอ้โหมาถ้าได้ชุดนั้นเลยเนาะถ้าเครื่องยังอยู่นี่ แต่ก็ต้องทำเพลาใช้เพลา
ครับต้องวางใหม่ผมว่า
ต้อง
ไม่รู้จะตัดอันนี้
อืม
ไม่ต้องตัดแล้วมั้งวางวางบนนี่เลยครับวางวางเหล็กยางมาบนนี่เลย
วางบนเลย อืม อืม
แล้วก็ตีเป็นสี่เหลี่ยม
ใช่
แล้วก็วัดว่าไอ้ ตัวเครื่องอัดมันจะลงตรงไหนมันจะมีเหล็กอยู่
เออ
กระดูกของมันก็ลงลง
ไอแต่ของ ของเขานะเขาจะใส่ปั๊มฝั่งนี้นะใช่ไหม เครื่องอัดอะ
เครื่องเครื่องมันอยู่แนวไหนพี่ของเขา แนวนี้หรือว่าแนวนี้
เครื่องอยู่แนวนี้
แนวตรงครับ
เออแนวมานี้
อย่างนี้นะ
ฮะ
แนวตรงนี้เลย
แนวตรงเออ
แนวตรง
ขั้นไหนครับ
คันใหม่อ่ะ
ขั้นใหม่นะ
เออ
ผมก็จำไม่ได้
แนวตรงนี้ทำไมทำไมปั๊มพวกชุดชุด
ไม่ใช่มันอยู่นี่บอกแล้วมันฝาก
ชุดปั๊มมันอยู่อย่างนี้นะพี่พี่มองเห็นชุดปั๊มอยู่
เหรอ
ครับ ถ้าชุดถ้าชุดปั๊มอยู่นี่ก็เครื่องต้องอยู่ในนี้แหละเพราะว่า
นี่ เหรอ
เพราะมะเร็งก็ต้องยิงอย่างนี้นะ
อืมเออเออ
ฝากไปโน่นเนาะ
ครับ
เอาเราทำสูตรเราดูดิ
อืมทำสูตรเรา
สุดเรา
สูตรเรา
ครับเวลา service ก็ง่ายนะครับเพราะว่าตัว
อืมอืมอืมใช่เอาที่เราเช็คง่ายอ่ะใช่
ถอดก้นอ่างถอดอะไรก็ง่าย
อืม
ถูกไหมครับ แล้วปั๊มก็จะยกทางนู้นมุมนู้น
อืมอืม
ตัว แท่นอัดก็จะออกนี่อยู่แล้ว
ใช่
แต่ต้องดูสัดส่วนมันด้วย
ครับต้องดูสัดส่วนด้วย
อืม
ต้องรื้อออกอ่ะถึงจะวัดดูสัดส่วนได้
ต้องดูสะคือเราต้องพยายามให้ข้างหน้ามันหนักเพราะว่าข้างหลังมันต้องบรรทุกฟางอ่ะถ้าเราจะทำนะ
จนแนะนำว่าผมว่าให้ทำไอ้ตัว
เออ
ตัวตัวโกยฟางเนาะคอฟางให้อยู่ตรงกับคนขับอ่ะ
เออ ใช่ เออ
จะได้ไม่ต้องขับไง
เออ
กลัวมันเมื่อยคอไง
อ๋อทำที่นั่งตรงนั้นนะพี่
อ่า
<laughs> อืมอืม
ให้อยู่มันให้อยู่ตรงกับคอ
อืม
ใช่
แต่ยอมรับว่าไบเทคเขานี่โอ้โหไม่มีแบบ จับตัวอื่นมาใส่เลย
โปเก็ตเขาก็สวยด้วย
อืม
<laughs> ในตรงไหนพี่ ตะแกรงอยู่นะ
อืม
ตะแกรงเราซื้อมาแล้วแต่ ครับเดี๋ยวต้องทำดีเลยเดี๋ยวเราขับด้วยนู่น <laughs> ต้องทำให้แหลมเลย
เออ
อัดฟางถ้าทำจริงๆก็ประมาณ กี่เดือน
อย่างนานก็สองเดือน
สองเดือนเนาะ
ครับอย่างนานนะ
อืม
ครับ เดี๋ยวมันยากไอตอนยกขึ้นยกลงต้อง
ตอนนี้ ยกตู้เนาะ
ครับต้องหา
แล้วแบบนี้ยังไงจะยกยกขึ้นยังไง
มันจะรื้อก่อนครับ
อ๋อรื้อเลยเนาะ
รื้อครับ
รื้อเลยครับรื้อเลย
รื้อลงเลย แล้วก็จะยืมรอกนากับรางร้านเลย
อ๋ออืมอืม
สะเดาก็โอ้โหอยู่บนยอดมันก็เดินออกไม่ได้อีกเหมือนเดิม
อ่าอ่า รื้อเลยชำแหละ
ลูกตู้ที่ต้องชำแหละหมดวะ
เออชำแหละ
ชำแหละหมดเลย
อืม
แต่ตอนเครื่องอัดฟางนี่เอาขึ้นต้องเอาเคนมายกไอเคนน้อยนะ
อืมอืม
ป้าก็มีเอามาห้าร้อยไปจ้างจ้างแค่ห้าร้อยมายกขึ้น
เออใช่ใช่ สบาย แต่ ชุดช่วงล่างตัวนี้เนี่ยยังยังโอเคอยู่เลยเนาะ โอ้ มีมีตู้ลมข้างในนั่นนะ
ทางลมเลย
ทางลมทางลม
เอ้ยแตงโม
ทางลม
วิ่งตามรถแตงโม
อืม ทางลม ปั๊มได้ครับช่วงล่างได้ เอาเดี๋ยว ค่อยว่ากันค่อยมาชมครับช่วงล่าง มอเตอร์สวิงของรถแมคโครครับผม เพิ่งเคยเห็นกันนะเนี่ย อืมว่าจะวิ่งดีขนาดไหนอาจจะวิ่งดีกว่าช่วงล่างทั่วไปก็ได้
อืม
<laughs> เออ อ่า
คุณสวัสดิ์ใช้งานให้หน่อยดู
เอายังไม่ทันได้อัดฟางมาติดต่องานแล้วบ่ นี่ครับ เอาเย็นนี้ก็ ฝากกันเท่านี้ครับผมเดี๋ยวค่อยติดตาม ผลงานกันไปเรื่อยๆครับ อาจจะถูกหรือผิดยังไงก็ ขออภัยท่านผู้ชมที่มีความรู้ความสามารถนะครับยังไงก็แนะนำกันเนาะ ใครมีอะไรดีๆก็แนะนำน้องได้ครับ หรือว่าใครมีอะไรจะบริจาคก็
<laughs> บริจาคมา
ติดต่อมาครับรับหมดเลยครับ
<laughs> รับหมดครับของบริจาคนี่ชอบเลย
ขาดเหลืออะไร ขาดเหลืออะไรก็บริจาคมาได้ครับอืม หรือว่าจะ บริจาค ชุดส่วนไหนอยากจะช่วย ต่อยอด น้องได้ก็
นี่เหลือขาดขาดปั๊มกับมอเตอร์อีกครับ
ติดต่อกันมา ขาดขาดปั๊มกับมอเตอร์เพราะว่ามันจะเป็นต้องใช้ปั๊มปั่นตัวเครื่องอัดฟางเนาะ
ครับผม
ปั๊มแล้วก็มอเตอร์ ชุดมอเตอร์ปั่น นะ เอาโอเคครับผมก็ เย็นแล้วแหละเย็นแล้ววันนี้ทั้งวัน
ครับอดข้าวด้วย
อดข้าวอดปลานะครับแม่ สงสัยเย็นนี้ต้องเป็นเนื้อย่างแล้วแหละ
โอ้โห ไม่มีแรงเลย
<laughs> เออ นี่ครับผม เอาฝากส.เจริญพัฒนาด้วยครับผมเครื่องอัดฟาง หนึ่งเดียวในอีสานใต้ในภาคอีสานเราว่าไปได้นะเพราะว่ายังไม่เห็นใครทำนะมีไหมอีสานมี
จะมี
มีแต่เราไม่เห็นใช่ไหม
ครับไม่เห็น
อ่ะเรายังไม่เห็นแต่ว่า
กำลังซุ่มทำอยู่ก็ได้
กำลังซุ่มๆอยู่ครับผมก็
เราก็ไม่ซุ่มแล้ว
ฝาก กันตรงนี้แหละครับผมติดตามผลงานกันด้วยครับผมนี่ครับ ตั้งแต่เบื้องต้นที่เราได้นำเสนอไปว่า น้องจะได้ทุนมาก็จะมาต่อยอดก็ขอบคุณไปยังพี่ที่อยู่เกาหลีด้วย ที่ ซื้อรถเกี่ยวน้องไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เอาไปไหนก็ไว้ใช้ที่นี่แหละรถเกี่ยว ก็ดูแลกันไปครับผมก็ได้เงินมาก็มาต่อยอดทำเป็น จะทำเป็นรถอัดฟางครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งวงการอัดฟางนะครับ พี่น้องชาว เกษตรพี่น้องชาว วงการรถอัดฟางทุกคนนะครับ กำลังจับจ้องมองอยู่นะครับผมว่า ฝีมือน้องนี่อายุแค่ยี่สิบกว่าๆแม่ ตัดสินใจได้ เด็ดขาดนะครับผมในการสร้างรถขึ้นมาหนึ่งคันเนี่ย แม้แต่ผมเองนี่ผมยังไม่มีความสามารถเหมือนน้องเลยครับผมต้องขอชื่นชมนะครับอ่ะยังไงก็ ฝากกันด้วยครับผมสำหรับผลงานรถอัดฟาง อีก สามเดือนข้างหน้าคงจะได้เห็น รูปลักษณ์ของรถอัดฟางของน้องครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์แล้วก็ช่อง YouTube อะไรนะ
สอเจริญพัฒนาครับ
สอเจริญพัฒนาด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม